สบายดีพี่น้อง สบายดีเด้อเบิดทุกคู่ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อนที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไล บ่ว่าอยู่นอกและอยู่ในประเทศพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง เปิดออกมาก็เห็นพาข้าว พี่น้อง ไผมักกินหมดจอมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ลาบซี้น ลาบดิบ อันนี้ขั่ว อันนี้เจ้าดาดบ่เฮ้ย แล้วก็อันขั่วลาบนะพี่น้อง อันนี้ดาด ตัวนี้แหละดาด ดาดพี่น้องเอ้ย มาเด้อพี่น้อง หมดจอมาเลยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวเช้าพี่น้อง เฮากินของดีมื้อนี้ กินของดีย้อนหยัง อันงัวเขาเจ้า งัวเขาเจ้าแบบว่าไปกินหมากม่วงแหละ หมากม่วงคาคอเลยพี่น้อง งัวแม่มาน หมากม่วงคาคอเลยเสียชีวิตพี่น้องเอ้ย <laughs> ตาย อีหลอยมากินข้าวไหมล่ะ ก็เลยเขาเจ้าก็เลยเฮ็ดพูด เฮ็ดพูดงัวพี่น้อง งัวแม่บักใหญ่ ถ้าขายก็ประมาณ โอ้ย หมื่นกว่าบาทพู้นเลยเนาะเฮ้ย แต่ว่ามันหากะตาย หากะเสีย หากะตายหว่างใดนี่นะกะ เพิ่นก็เลยมาปั่นพูดพี่น้องเอ้ย อันในหมากม่วงคาคอเพิ่น กินหมากม่วงหลาย เมื่อวานนี้ฝนตก ฝนตกรินแล้วก็มันมีลม หมากม่วงหล่น ก็เลยกินหมากม่วงคาคอจ่อยพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องกินข้าวเช้า สบายดีพี่น้อง
สวัสดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีพี่น้อง กินข้าวเด้อมื้อนี้
กินข้าวพี่น้อง ลาบซี้น
เมนู
เมนูมีแต่ซี้นพี่น้องเอ้ย อ้าว อยากเกิดมา
มาไห้มาฮ้องพี่น้อง
ถ้าพ่อถ้าแม่ยังไปใส่บาตรพี่น้องเอ้ย เราก็เลยกินข้าวพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับลาบซี้น เด้อพี่น้อง กินข้าวเช้าเด้อพี่น้องเด้อ หมดจอมาเลยพี่น้อง
เอากระตักฟอง
แห้งกระดูก เอาข้าวให้มาเลยลูก อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด เอาข้าวให้มัน งัวสองตีนยันแต่ว่า งัวหยาบเนาะ โอ้ย บ่จ้าเปิดเพลงพี่น้องเอ้ย แดนแต่เช้าเลยมื้อนี้ จำมันกับมันเลยล่ะ
ยังบ่ได้จอด
เอา
มันก็
บ่ให้เอาข้าวไปให้หมาบ่
ข้าวคอมัน
ข้าวเหลือ
ไม่ โดด โดดอันนี้
มาเปะไปเลย
มันก็มันก็เกลือ ข้าวน้ำหมอนอน
หมดแก้วไปเลยพี่น้อง ให้เพื่อนกินข้าว แซ่บบ่ แซ่บบ่ เนื้องัวมันมันเนาะ เอา มื้อนี้เป็นมื้อเข้าโรงเรียน เตรียมเข้าโรงเรียน กินไหมคะ เป็นไงคะ เหนียว เตรียมโตจะไปโรงเรียนพี่น้อง
ดีนะ ลำบาก ลำบากเลย
อ้าว ทางนั้นเตรียมสิใส่เครื่องไปโรงเรียน
ตอนชุดระบบบอก
นี่หยัง อิ่มคักบ่บ้าน
นะไว้ได้ ใส่ดำพอแล้ว
ส่งขา
ลางน้ำมีบ่ ทางห้างที่อันนี้
เงียบส่งให้ลูกส่งขาด ส่งแตกเป้า
หมวกใส่
อะไรไหมลูกล่ะ มาแม่ฮัมกินข้าว มาแม่
ยังมันเนี่ยนะ
กับสิ่งงัวนี้
ไปดอกไปนั่งไปโกงคืน
แล้วเป็นครัว
อีก
ครัวงัวอย่างนี้
ยึดยึดยึดคือเท่าที่หนึ่ง
ใช้ใหญ่ที่หนึ่ง บ่ หมูมาชวนไป ไปโรงเรียนเนาะ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย มาหอนี่ก็สมมาพักควรแล้วพี่น้อง อย่าลืมเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้ามาเบิ่งมาชมส่องสาวบัวไลเนี่ยเด้อพี่น้อง ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อฝากกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องอย่าลืมขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลแต่ต้นจนจบถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย <laughs> คลิปหน้าพบกันใหม่พี่น้องสบายดี